เอาไปเลย อาซาอิเบอร์รี่ค่ะ เก้าสิบ ส่วนตัวนี้ นมสดสตรอเบอรี่ มาลองกินนะคะ อันนี้ใส่เป็นครีมมะพร้าวนะคะ เหมือนกะทิ อาซาอิเบอร์รี่ มีวิตามินซีสูงมาก อันนี้ก็นมสดนะคะ สตอ หนืดมาก สมูทตี้สุด อืม อร่อย อร่อยเลย อร่อยมาก แก้วคือสวยมากนะคะ เขาใช้เป็นครีมมะพร้าวค่ะ